ขุนแผน แสนสถาน
พี่แผนจ๋า
นี่หงพลาย กลางวี่กลางวันเจ้ายังมานัวเนียพี่อีก
ก็เมื่อคืนพี่แผนนอนหลับเป็นตายปล่อยให้หงพายนอนมองเพดานถึงเช้านี่จ๊ะ
เจ้าไปก่อนเถอะเดี๋ยวลูกน้องพี่มาเห็นเข้า
โอ้ยพี่แผนใครจะเห็นได้เล่าถ้าหากหงพลายไม่อยากให้เห็นน่ะ
น้าหงรีบไปเถอะงานเข้าพ่อแผนอีกแล้ว
น่าเบื่อมีแต่งานงานงาน ขอถาม
ถามอันใด
เมื่อไหร่จะลาออกจากงานราชการสักทีเล่า
พี่เองก็ว่าจะ
อย่าบอกนะว่าจะทำ
ทำจนชีวิตหาไม่
พี่แผน พี่แผน
ไม่เอานาหงพลายพี่พูดเล่น สักวันพี่อายุมากขึ้นเรี่ยวแรงลดถอยพี่ก็คงหยุด หรือไม่อย่างนั้นเขาก็คงจะสั่งปลดพี่แล้วเอาคนหนุ่มมาทำงานแทนคนแก่นั่นแหละ
ไปเถอะน้าหงอย่าดื้อเดี๋ยวพ่อรักน้อยลงอีกนะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ถึงได้ฉุดกระชากลากกันมาเช่นนี้
ท่านเจ้าเมืองขอรับ นี่ในเมืองข้าบดีจากฝ่ายเหนือ จับคนมาให้ท่านเจ้าเมืองลงโทษขอรับ
โทษอันใด
คือเช่นนี้ขอรับ ในเมืองผู้นี้รู้จักกับผมหลายวันก่อนเดินทางมาหากับผมแล้วเมื่อเช้าเนี่ยออกไปเดินเล่น แล้วพาชายคนนี้กลับมาด้วยโดยบอกว่าชายคนนี้เคยเป็นทาสในเรือนของเขามาก่อนขอรับ
แล้วยังไง เจ้าชื่ออันใด
กับผมชื่อปลอดนะขอรับ
เจ้าเคยเป็นทาสของในเมืองใช่หรือไม่
เคยขอรับ
แล้วยังไงต่อ
มันขโมยทรัพย์สินของผมไปขอรับแล้วไปอยู่แถวโจรเมืองกาญ ปลูกเรือนอยู่เสียสุขสบายเลยขอรับ
ข้าไม่ได้ขโมยนะขอรับนายท่าน
ไม่ได้ขโมย และเจ้าเอาเงินมาปลูกเรือนได้เยี่ยงไร
มีนางโจรให้พวกผมมาขอรับ
นางโจรหรือ
คืออย่างนี้ขอรับท่านเจ้าเมือง เมื่อปีก่อน บ้านของกระผมถูกโจรนางหนึ่งขึ้นปล้น ขนทรัพย์สินไปเสียหมดแล้วนำไปแจกจ่ายให้แก่พวกทาสและยังปล่อยพวกทาสไปขอรับ
และพวกท่านทราบกันหรือไม่ ว่านางโจรคนนี้เป็นโจรกลุ่มใด
พวกมันไม่ได้ประกาศชื่อเสียงเพื่อเป็นศักดา แต่กระผมรู้ว่าเป็นผู้หญิง เพราะเพลามันพูดเสียงเป็นผู้หญิงขอรับ
เช่นนั้นหรือ เรื่องโจรปล้นก็หามีใครมาร้องเรียนไหม
กลัวตายนะขอรับท่านเจ้าเมืองกระผมเองก็มิกล้า กลัวมันจักย้อนกลับมาเอาเรื่องขอรับ
ครั้งนั้นมันไม่ปัดคอตายก็บุญแล้วเจ้าค่ะท่าน พวกมันมีมีดกันทุกคน
ก็นี่ไงขอรับ กับผมไม่ได้เป็นขโมยนะขอรับ แล้วจะจับกับผมไปลงโทษได้อย่างไร
แล้วเงินที่เจ้าไปใช้จนสุขสบายแล้วไม่ต้องเป็นทาสอ่ะมันเรื่องของข้านะ ไอ้ปอดไอ้คนหัวหมอ
ท่านเจ้าเมืองเจ้าคะต้องจับมันมาลงโทษและยึดทรัพย์ของพวกมันมาคืนให้พวกข้านะเจ้าคะ
เรื่องทรัพย์สินของพวกท่าน ปรากฏแล้วว่าเป็นโจรปล้น ส่วนโจรจะเอาไปให้ผู้ใดมันก็อีกเรื่อง
เอองั้นจะไม่มีการลงโทษหรือขอรับท่านเจ้าเมือง
ท่านขุน เรื่องนี้ก่อนอื่นเลยเราต้องหาตัวโจรมาให้ได้ก่อน ข้าขอเพลาจัดการ ตอนเกิดเรื่องหามีผู้ใดมาร้องเรียนไม่แล้วตอนนี้เรื่องมันเกิดไปแล้วจะให้ลงไปหาข้อมูลมันคงจะยากทั้งหน่อย แต่ข้าให้สัญญา ข้าจะพยายามนำกลุ่มโจรกลุ่มนี้มาลงโทษจงได้ เอาละ ตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปก่อนเถอะ
และไอ้ปอดกับทาสคนอื่นเหรอครับ
นายเมือง คนพวกนี้เขาได้รับอิสรภาพโดยมีคนมาหยิบยื่นให้ ท่านรอให้ข้าได้ตัวนางโจรมาก่อนแล้วค่อยว่ากันเถอะ
สาธุ ขออย่าให้นางโจรโดนจับเลย เพราะว่านางโจรเนี่ยเป็นคนดี
คนดีเลยปอด
คนที่ช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์จากการเป็นทาส แล้วยืนหยัดได้ ยังมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกับคนอื่นเช่นนี้ มิเรียกว่าเป็นคนดีจะให้เรียกว่าเป็นคนเช่นไรหรือท่านเศรษฐีใจร้าย
ปอดเฮ้ยมันไม่ใช่ร้านตีไก่มันตัวเจ้าเมืองนะ
อย่ามาห้าม
ท่าน
ไอ้ปอด จำไว้นะ
ล่างข้างล่างท่านแต่ไปข้างล่างเลย
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่ คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
ขุนแผน แสนสถาน